ผมยอดคมปฏักซินบี้มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซินบี้มวยไทยครับ
อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นู่น
ภูเก็ต ครับผม ก็มีคมปฏักมีเทรนเนอร์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ช่วย ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
173
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
70
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับแสนสิริเคยเจอกันไหม
ครับผม เนี่ยไม่เคย
ออกเป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็บู๊ดุดัน
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามเกมของเรา
ก็คือไปตามสไตล์เราเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ไหม
ครับผม ลุมพินีครับ
วันเดือนไหนเดือน
เดือนกุมภา
อ๋อก่อนโควิดแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับผม หยุดยาวเลย
วันนั้นเจอใครอ่ะ
เจอกับกำไรเพชรอโยธยาไฟยิม
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่
152
อ๋อแล้ววันนี้
150
ไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ไม่มี ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมมากครับ
ครับ